ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเตรียมนำเสนอแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติค่ะ มุ่งเน้นการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนเพื่อการลงทุนที่เอื้อต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เดินทางไปถึงนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะเพื่อเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่
ครับ
78 โดยภารกิจแรกจะเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG Summit และกล่าวถ้อยแถลงในช่วงผู้นำเกี่ยวกับการระดมเงินทุนและการลงทุนและแนวทางการดำเนินงานเพื่อความสำเร็จของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า
อืม
SDG ซึ่งไทยนะคะก็จะนำเสนอประเด็นหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนหรือว่า Sustainability Link Bond ซึ่งเป็นตราสารรูปแบบใหม่ค่ะในกลุ่มตราสารหนี้สีเขียว
ครับ อืม
สีเขียวก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ
อา ครับ
ที่มีความเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมและสังคมเพื่อส่งเสริมการลงทุน จากนั้นก็จะเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองซึ่งนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและภริยาเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงรับรองเพื่อเป็นเกียรติแก่ประมุขและหัวหน้ารัฐบาลที่เข้าร่วมการประชุมโดยนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ย้ำว่าการประชุมครั้งนี้จะเดินหน้าเต็มที่เพื่อประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายรวมทั้งกระชับความสัมพันธ์กับผู้นำจากนานาประเทศเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความมั่งคั่งรวมทั้งก้าวหน้าอย่างยั่งยืนสำหรับทุกคน